เมนูกรอบๆนะครับราดข้าวรสชาติเข้มข้นดีจังเลยครับ เมนูนี้คะน้าไก่กรอบครับทำกินกันเองได้ที่บ้านเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับนำสะโพกไก่มาก่อนนะครับ หั่นพอดีคำแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ตามด้วยพริกไทยป่นอีกสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็แป้งทอดกรอบครับ ส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์ให้ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าลงไปครับ เป็นน้ำเย็นนะครับ จะทำให้กรอบนานครับ แล้วก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เอาให้เข้าเนื้อเลยนะครับ แล้วเราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปท่วมๆเลย แล้วก็นำไก่ของเราเนี่ยลงไปทอดให้เหลืองกรอบให้หมดเลยครับ ง่ายๆเลยครับ น้ำมันที่ใช้ในการทอดนั้นเชฟใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ น้ำมันปาล์มเนี่ยก็ทนความร้อนสูงครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าน้ำมันตัวไหนไม่ทนความร้อนสูงเนี่ย เอาไปลงไปเนี่ยจะมีควันขโมงขึ้นมาหมดเลย เคยเห็นไหมล่ะครับ และน้ำมันก็จะดำ แล้วเราก็ตั้งกระทะใหม่อีกทีหนึ่งใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยพริกกระเทียมลงไปผัดให้เหลืองหอมก่อนเลยครับ ผัดไปจนเหลืองหอมแล้วเชฟก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ให้มีความคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ ผัดของเราวันนี้จะได้มีน้ำไว้ราดข้าวกินด้วยนะครับ เริ่มปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวลงไปก่อนเลยครับ คนให้เข้ากันครับ แล้วก็น้ำปลาลงไปครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ น้ำของเราก็จะมีรสมีชาติขึ้นมาแล้วนะครับ คราวนี้ก็ใส่คะน้าลงไปเลยครับ คะน้าเชฟจะใส่เน้นก้านๆลงไปก่อนนะครับ วันนี้ ก้านคะน้าของเราเริ่มสุกกรอบได้ที่แล้วนะครับ เชฟก็จะใส่ใบลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยไก่ทอดของเราลงไปได้เลยครับ แล้วก็ผัดอีกสักเล็กน้อยครับ ให้ทุกอย่างโดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ ไก่กรอบของเราก็จะดูดรสชาติเข้าไปนะครับ ใบคะน้าของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับ แล้วก็โรยพริกซอยลงไปอีกครับ เพื่อตกแต่งสีสันนะครับ เป็นเมนูที่กรอบกรอบครับ แล้วก็มีรสมีชาติมากๆเลยนะครับ ข้าวสวยครับ ข้าวสวยอยู่ไหน ต้องเข้ามาด่วนแล้วครับตอนนี้ เป็นเมนูที่ทำกันง่ายๆนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ แต่มีรสมีชาติครบรสทีเดียวนะครับ เมนูนี้เสิร์ฟขึ้นโต๊ะเป็นอาหารจานด่วนจานร้อนของเราได้เลยครับ ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับวันนี้